1 นาทีกับกปถ.
มาตรฐานการขับขี่ที่ปลอดภัย ผู้ขับขี่ต้องมีสายตาที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆบนท้องถนนและข้างทางได้อย่างน้อย85%ของสายตาปกติ และต้องมีลานสายตา คือบริเวณทั้งหมดที่มองเห็นเมื่อเพ่งตรงไปข้างหน้า กว้างไม่น้อยกว่า 140 องศา นอกจากนี้ การขอใบอนุญาตขับรถ และการต่อใบอนุญาตขับรถ จึงต้องผ่านการทดสอบการมองเห็นสีสายตาลึก สายตากว้าง และทดสอบปฏิกิริยาทางเท้า เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ผู้ขับขี่ควรระวังจุดที่มักเกิดอุบัติเหตุระหว่างการขับขี่ด้วย ซึ่งมีอยู่ 6 จุดได้แก่ รถที่มาจากด้านหน้า รถที่อยู่ด้านหลัง รถที่กำลังเตรียมแซง รถที่กำลังจะขับแซง รถที่มาจากด้านข้าง และรถที่วิ่งสวนทางมา ดังนั้นผู้ขับขี่รถจึงควรทดสอบสายตาให้พร้อมสำหรับการขับรถยนต์ด้วย
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม